ป๊าด สวัสดีจ้าพี่น้อง ป๊าด มาเบิ่งลมบัดนี้ เย็น ฝนตก น้ำหงไฮ่นาเลย ฝนตกเมื่อคืน ฝนตก ฝนตก ซุ่มเลย หลังจากที่บ่มีฝนสองมื้อบ่ ประมาณนี้ ยังครึ้มมาอีกอยู่เด้ ยังมืดยังครึ้มมาอีกอยู่ ยังมืดๆ อยู่เด้พี่น้อง สวยแล้วเด้นี่ 8 โมงกว่า เอ้ย 7 หรือ 7 โมงกว่านี่ล่ะ คันน้องบีจำบ่ผิด 7 โมงหรือ 8 โมง โอ้ย มือสาดปลิวลง <coughs> สาดปลิวเหี่ยลง เปียกเลย ไก่ก็เพราะไก่มันเคลียร์ขึ้น <laughs> อันเบิ่งหมาให้ยายวีนะลูก <laughs> บ่ มันเห่า <laughs> มักเห่า จ้า แม่กวาดเฮียนอยู่ <laughs> ได้หยังกินล่ะ <coughs> โอ้ย คันคอ
เปียกอยู่เด้
บ่มาหาติ
เปียกอยู่เด้ ลืมได้ลืมโลด
มาพี่น้อง เบิ่งออกมาจากวัดก็มาเก็บเฮียน ฮก บ่ได้เก็บโดนแล้ว มีแต่ขี้ฝุ่น เอาสาดอันนี้ปู รกๆ ขี้ดินก็เพราะขี้ดิน จักหน่อยก็ว่าขึ้นเอียดหน้าหนาวเนาะ ปูนขึ้นเอียด อีพ่อบ่วะ อีพ่อ พ่อมาแล้ว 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 ได้กินอยู่หั่นเด้อลูก เอามาสู่อีพ่อกิน <coughs> ฝนตกแฮงหลายจนน้ำหงไปหมด จื้นไปหมด พุ้นน่ะ ฮอดนาเฮาบ่ล่ะฝน อยู่นี่หงอยู่เด้ ซุ่มอยู่ แต่ก็บ่ซุ่มเท่าใดเด้ บ่ อันนั้นกินอยู่หั่นลูก เอามาซุยพ่อกิน แม่ทอดเนื้อ เนื้อแดดเดียว อุ้ย ขี้กะปอม ขี้กะปอม นั่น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  ขี้กะปอมพี่น้อง ขี้กะปอมหลายหลาย นี่เห็นบ่ นั่น ขี้กะปอมบักหลายเลย เห็นไป เห็นนิ้วน้องบีบ่นี่ ขี้กะปอม กิ้งก่า กิ้งก่านะ กิ้งก่าหรือขี้กะปอม เออ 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 <laughs> เขาเพิ่นก็กำลังแตก ฮะ เสียงอีหยัง เสียงอีหยังคือควนปอกรถ โอ้ย จะแม่นแล่นนำก้นเนาะ ฮะ แล่นนำก้นเฮ็ดหยัง อย่าแล่นนำก้น อย่าแล่นนำก้น มา มา ขึ้นมา แม่โล ขึ้นมาเทิง เร็ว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  ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว แม่ ไปเลย เข้าบ้านเลย ไป ไป ไปตรงนี้ เดี๋ยวถือค้อน มึง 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 ไปเข้าบ้าน มา มา มาเลย มาเลย เร็ว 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 ไปเฮาเพิ่นยังไง ไป ไป มา มา มึง มึง มันตูดแต่ดากมา เร็ว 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 ขาใหญ่มาแล้ว เร็ว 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 เขาสิกัด ไป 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 ตาโค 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 โอ้ย คันคอ เอาคือปติบข้าวใหญ่มาให้พ่อลูก เนื้อ เนื้อ ทอดเนื้อแห้ง พ่อไปเฮ็ดงาน เก็บเกลียวเกลียว ระวังน้ำเด้อ ข้างๆ เบี้ยวห้องไว้ซื่อ มดมันขึ้น เอามาข้างใน ไม่ มากินข้าวแม่ ปีละเทื่อ <laughs> ปีละเทื่อ <laughs> จักเดือนเอา จักเดือนแล้วนี่
จักเดือนก็กวาดที่ซุมื้อเนาะ
<laughs> ยังบ่ได้รื้อซื่อๆ เด้อติ
สิรื้อออกจั่งใดล่ะสาบอันนี้ ตอนนี้ก็เป็นเหี่ยติ
เป็นเอียด
เห็นบ่พื้นน่ะ
ห้องกระตาอันนี้ได้ไปวัด แนวตักขยะ อยู่นี่มีอยู่ ตาไปกินลาบงัว เพิ่นมาฮับไปกินลาบงัวพี่น้อง เปียกอยู่เด้ เปียกเปียก โอ้ยหม่องนั่งมึงนี่เนาะ ลงนั่งล่างกะบ่ ไปหาล้างหน้าไป ไป ผู้ใดขี้ตาน่ะไปล้างหน้าออก ไป ทาโค บ่ทันได้ไป ตั้งแต่ได้เวลาเฮ็ดด้ามมีดให้ตา <laughs> เราฟันข้างหักมื้อนั้น มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดพี่น้อง เขาเจ้า ไอ้อิหยังเกาะ เพิ่นวันแข็งเขาเจ้า เพิ่นเลยบอกเฮ็ดมื้ออื่นว่าซั่น มื้อนี้เลยได้หยุดก่อนมื้อหนึ่ง เพิ่นมึง เพราะว่าเฮ็ดเมรุเนาะ เจ้าของที่เพิ่นรับเพิ่นว่ามันวันแข็ง วันอาทิตย์เพิ่นเลยบ่ลง เพิ่นเลยลงเป็นวันจันทร์ เลยได้หยุด เฮ็ดด้ามมีดให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ฟันอันนั้นอยู่ข้างเฮือนนั่น ที่น้องบีถางลงมันหัก ไปกันพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำเด้อคลิปนี้ พามาเบิ่งฝนตกแฮงมื้อนี้ ฝนตกมื้อคืน ไปก่อน กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง